คือถ้าเขาเคยช่วยเหลือกันเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนช่วยกันเองมันอยู่ที่เขาเคยมีไหม
อืม
เรื่องกรรมเรื่องกรรมจัดสรรเรื่องวาสนาจัดสรรเคยช่วยคนอื่นหรือเปล่า
ค่ะ
ก็อย่างเนี้ย ภพชาติกี่มาผ่านมากี่ภพกี่ชาติเนี่ย เห็นเขาเดือดร้อนเคยช่วยเขาไหม เห็นบ้านเขาพังไปช่วยเขาซ่อมเขาแซมไหม เห็นเขาไม่มีที่อยู่ที่อาศัยประธานที่อยู่เขาแบ่งเขาอยู่ไหม มันมีผลหมดเลย ถ้าตัวเองเคยแล้งแค้นมานี่มันก็แล้งแค้นหมด
โอเคค่ะ
มันไม่มีผลกับตัวเอง
หาก หากเธอมีบารมีบ้างก็พึ่งพาหลวงพ่อด้วย ช่วยเธอด้วยตอนนี้เธอกำลังเป็นมะเร็ง
เวลาเราก็ตายเป็นตาย <laughs> มะเร็งก็มีแต่เยอะแยะในวัดนี่ <laughs> ตายเป็นตาย
ที่แกก็อยู่แบบสุขๆลำพังน่าสงสารเหลือเกินหลวงพ่อ โยมจนปัญญาที่โยมไม่มีเงินช่วยเธอนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เขาเขาอาจจะไม่ไม่เดือดร้อนอะไร นะสมัยหลวงพ่อเองก็เหมือนกันสมัยก่อน ยาคายาแฝกไม่มีฝาแอม นอนบนก้อนหิน ก็นอนทิ้งนอนทุกวัน นั่งทิ้งนั่งทุกวันฝาแอมก็ไม่มีมีแค่หลังคายาคายาแฝก นอนบนก้อนหิน หมอนก็ไม่มีเสื่อสักผืนนึงสั้นๆปูนอนเอาสังกติปูนอน หนุนศีรษะทำแทนหมอนผ้าสังกติพับๆหนุนศีรษะแทนหมอน ก็อยู่อย่างนั้นกด นี่นั่นโน่นแล้วก็ไม่คิดอยากจะได้อะไร จนการโปรดมันมากขึ้นรับภาระในการโปรดสัตว์มากขึ้นเขาก็ช่วยกันสร้างขึ้นทำขึ้น เขาก็ช่วยกันสร้างขึ้นให้ทำทำขึ้น จากกระต๊อบยาคายาแฝกก็เป็นกุฏิมันก็ศาลตาศาลยายกว้างสองเมตรห้าสิบยาวสามเมตร ห้องเนี่ยนะ ห้องนอนนั่นน่ะ กว้างสองเมตรห้าสิบเนี่ยมันก็รู้เนี่ยมันจะแค่ไหนว่าสองเมตรห้าสิบอ่ะความกว้างเนี่ย ยาวสามเมตรนี่ มีระเบียงข้างหน้ากว้างสองเมตรห้าสิบ เดินไปก็ไม่ระวังก็เท้าก็ทะลุลงล่าง
เป็นแบบแม่ชีคนนี้เดินไม่ดีดีไม่ดีถูก เจ็บขาเจ็บแข้ง
ดังนั้นมันอยู่ที่วาระแหละบุญบารมีจัดสรรให้ตอนไหนก็ตอนนั้นเราไม่อาจจะไปไป ดันทุลังอะไรได้กับกรรมของผู้คน เหมือนกัน เยอะแยะเลยมันเต็มไปหมดไม่ใช่มีแค่คนเดียวเยอะแยะไป ถ้าเขาเสียสละกันดีเดี๋ยวก็จะมีผลของการเสียสละนั่นไป เชื่อนี้ แต่อย่าเราอย่าอย่ามาคิดเรื่องการอยู่เพราะมันเป็นเปลือก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันนอกเหนือ ติดนอกเหนือหลุด มันนอกเหนือทิฏฐิความคิดความเห็นความหมาย เราต้องมาสรุปหนังสือเนื้อหาตรัสรู้แบบนี้กันดีๆอย่างเงี้ยจะมาหลงห่วงหลงกังวลมันก็เป็นอารมณ์ห่วงอย่างนั้น ไม่ใช่เราต้องมอง คนจะตายต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ย อย่ามีอารมณ์ด้วย ต้องยิ่งกว่าธรรมดายิ่งกว่าไม่ธรรมดา
เราอยู่ผายาวยังอยู่กับต๊อบกันไหมคะ ตอนอยู่ผายาว
นี่หลวงพ่อพูด
อยู่กับต๊อบไหม
ท่านเองให้ฟังเวลาท่านธุดงค์ไปที่อื่นก็เหมือนกันมันก็มีแค่กฎ มุ้งกด เสื่อผืนนึงเสื่อพับสมัยก็มีเสื่อพับ ไม่ได้ใหญ่อะไรแล้วก็พอดีพอดีพอได้นอนก็แค่นั้นแหละ พอได้แบกมาแบกไป
ธุดงค์ก็น้อยไป
คือจิตไม่ได้มุ่งเอาอะไรไง พอมันไม่ได้มุ่งเอาอะไรนี่ทุกอย่างนี่มันไม่ได้มีภาระเลย แต่พอจิตเราคิดเอานั่นคิดเอานี่มันภาระมันเกิดทันที แล้วมันจะความเป็นพระมันจะอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงที่คิดได้คิดเอาคิดมีคิดเป็นมันไม่ใช่ มันไม่ไม่มีความอยาก เนี่ยคือวัด
ขอเวลาหน่อย
อยู่ฮะ
คือ
นั่นเป็นวัด
เอาบ้านเป็นวัดก่อนนะคะหลวงพ่อขออนุญาตก่อน
เพราะฉะนั้นจิตเราก็ตามที่หลวงพ่อบอกไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องละไม่ละอะไร
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องห่วงไม่ห่วงอะไร
ค่ะ
ฟังดีๆไม่ต้องไปคิดว่าจะต้อง สงสารไม่สงสารอะไร
ค่ะ
ต้องนอกเหนืออารมณ์พวกนี้ไปมันจึงจะเป็นเนื้อหาตรัสรู้ และจะเป็นวัดของจริงขึ้นมา เออมันไม่ใช่รูปแบบวัดที่สร้างขึ้นแล้วเรียกว่าวัดวัดของจริงมันคือเนื้อหาตรัสรู้ไง อืมมันไม่ใช่รูปแบบของกรผมห่มผ้าควรจีวรอันนี้มันเปลือก มันเป็นรูปสมมุติรูปนามสมมุตินาม ภาวะสมมุติในสภาวะมันยังไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้เราต้องฟังเนื้อหาตรัสรู้ดีๆนะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะไปเกี่ยวอะไรแล้ว มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองแล้วมันจะไปเกี่ยวอะไร มันจะไปเกี่ยวอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ขนาดไม่เกี่ยวมันยังไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองแล้วมันจะไปเกี่ยวอะไรได้แล้ว มันไปเกี่ยวอะไรไม่ได้เลย อันนี้มันนอกเหนือเมตตาไม่เมตตาแล้วมันนอกเหนือสงสารไม่สงสารแล้วมันนอกเหนืออารมณ์พวกนี้ไอ้เมตตาไม่เมตตามันยังเป็นอารมณ์ปรุงแต่งอยู่ สงสารไม่สงสารมันยังเป็นอารมณ์โลกิยะอยู่อารมณ์ปรุงแต่งอยู่แล้วโลกโลกมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
มันยังเป็นมันไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้ไงเราก็ต้องฟังดีๆดีๆฟังท่านดีๆ ไม่ต้องไปคอยละไม่ละอะไรดีๆมันก็ตัดไปเอง ไม่ต้องไปไม่ต้องไปคอยไหม้ไม่ไหม้อะไรมันก็ตัดไปเอง นี่มัน
ไม่แต่
คือเวลาเวลาเรามองปั๊บเนี่ยไอ้แม่กับลูกมันสัมพันธ์กันนี่ พอมองปั๊บคิดเลย <laughs> อารมณ์มาก่อนเลยพอมองมองปั๊บปั๊บนี่อารมณ์มาก่อนเลยบางทีอารมณ์ไม่มีความคิดแต่อารมณ์มาก่อนแล้ว ห่วงหวงมันยังไง จ้องจับผิดจับถูกแล้วสังเกตสังกาแล้ว
ใช่ค่ะ
เช็คแล้ว check in check out เช็คเข้าเช็คออกแล้วเช็คแล้วมันยังไงนี่มันยังไงมาก่อนแล้วอารมณ์มาก่อนแล้วนี่อารมณ์ผูกพัน
หลวงพ่อพูดถูกเลยค่ะ แอบดูเขาวันละสามเวลา
เช็ค มันเขาก็เหมือนเดิมมันเป็นรูปแบบของกรรมวิบากที่เขาต้องใช้แบบนั้นมันแก้ไขไม่ได้
แต่สังคมก็จะมองว่าแกเพี้ยน
ก็ธรรมดาอีก ธรรมชาติของสังคมที่ใช้การมองโดยหยาบๆการมองที่มันไม่ได้ตรัสรู้อยู่เบื้องหลังการมองมันก็อดไม่ได้ที่มองแล้วต้องวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าก็มีเนื้อหาตรัสรู้อยู่เบื้องหลังการมองการดูการรู้การเห็นนี่เขาจะไม่ไปอะไรกับอะไรเลย เออดูแล้วแล้วไปเห็นแล้วแล้วไปนี่เราก็ต้องเข้าใจว่าปุถุชนมันไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้ มองแล้วก็ต้องวิพากษ์วิจัยวิจารณ์นี่เราเองก็ยังวิพากษ์วิจัยวิจารณ์ <laughs> ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันเราไม่ต้องไปให้ความแตกต่างอะไรหรอก แล้วไม่ต้องไปกังวลด้วย ฟังดีๆนะ โอ เค
น้ำมนต์ปล่อยลูกไปสุดเลย
ขออีกแล้ว โอ้ย
ตอนกลางคืนนะคะหลวงพ่อ ห้าทุ่มหกทุ่มตีหนึ่งตีสอง
คือ เป็นอะไรก็เป็นกันดิถึงไหนถึงกันก็หัดตรัสรู้สิเป็นอะไรเป็นกัน เจ็บเป็นเจ็บแก่เป็นแก่แย่เป็นแย่อย่างเงี้ยตายเป็นตายอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยตรัสรู้ เจ็บเป็นเจ็บแก่เป็นแก่แย่เป็นแย่ตายเป็นตายเป็นอะไรเป็นกันอะไรอย่างเงี้ยโอเค เป็นเนื้อหาตรัสรู้ทั้งนั้นแหละ คือไม่ฝืน ไม่ปฏิเสธและไม่ขัดแย้งสิ่งที่เป็น มันก็เป็นเนื้อหาตรัสรู้อยู่แล้ว เออถ้าไปดิ้นติดดิ้นหลุดจากมันอย่างนี้มันไม่ตรัสรู้อ่ะมันดิ้นดิ้น อ่ะเป็นอะไรเป็นกันเจ็บเป็นเจ็บของนี้เลยแก่เป็นแก่แย่เป็นแย่ตายเป็นตายเป็นอะไรเป็นกัน <laughs> ถ้าอย่างนี้โอเคเลยเป็นคนที่หมดห่วง <laughs> เข้าใจไหม <laughs> หลวงพ่อไปอินเดียครั้งแรกอะโรคกระเพาะกำเริบอะ ไม่บอกใครด้วยนะ ตายเป็นตายเลยและไม่บอกใครด้วยตายที่ไหนก็ช่างใครรู้ก็ช่างไม่รู้ก็ช่างยาไม่ต้องหากิน ไอ้โรคที่มันเรื้อรังมาโอ้โหตั้งแต่สมัยก่อนบวชต้องเท่าไหร่วะ กินยาอะไรก็ไม่หาย พอตัดใจเท่านั้นแหละก็น้อมถึงพุทธองค์แล้วก็ตัดใจเลยเป็นไรเป็นกันตายเป็นตายอย่างนี้เลยไม้ตายเลยไม้ตายคือไม้สุดท้ายแล้วตายเป็นตายเลยแล้วไม่ต้องบอกใคร แล้วก็ไม่ต้องหาซื้อยากินใจมันเข้มขนาดนั้น แป๊บเดียววะออก มันรู้สึกถึงมันวะออกมันคลายออก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโรคกระเพาะไม่เป็นอีกเลย
อืม
อำนาจแห่งการตัดใจปลงใจเป็นอะไรเป็นกันพออะไรเป็นกันก็ปล่อยเลยพอปล่อยปั๊บมันก็วะออกเลย นั่นแหละเขาเรียกปล่อยปลง ไม่คิดจะเอาแพ้เอาชนะมันไง ไม่ได้คิดจะเอาแพ้เอาชนะมันแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะหลุดพ้นจากมันไงเอาไปอะไรเป็นกัน มันเลยปล่อยเอง ปล่อยเองปองเองวะออกไปเองเลยไอ้นั้นอาการมันรู้สึกได้ถึงการที่มันวะออกมันโล่งออกจากท้องตัวเอง แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่ได้เป็นโรคกระเพาะอีกเลย อีกเลย
ที่เรา น่าจะได้
สบายเลย
ลุกได้
ไม่เป็นไรสี่ขาไปเลย ดื่มน้อมในคุณก็ดื่มไปไม่ต้องขออะไรนะจำไว้นะยิ่งขอยิ่งขวาง ถ้าขอมันจะขวางไม่ใช่อะไร แบบนั้น
โยมพูดถึงหลวงพ่อ
เออมันดีแล้วที่มันนึกถึงอ่ะ มันนึกถึงบารมีก็
โยมไอ้นี่
แล้วก็ลิงก์ทันทีอะไร
ถึง
เจอหลวงพ่อยุคนี้ดี อะไรก็จบจบให้ อะไรก็เป็นเนื้อหาที่สมุดเขตให้ตัดให้จบให้
หลวง รู้แต่หลวงพ่อ เออท่านจะไปได้วัดพุทธารามที่ลีด บอกว่า
ที่ไหน
ที่ลีดที่อังกฤษไง
เออทำไมอ่ะ
ตอนโยมไปท่าน ก็ให้ นำบัตรให้มาบอกว่า
คือการเป็นอยู่ทั้งหลายเราแค่อาศัย อาศัยจบช่วยสังสวัสดิ์ อย่าไปเน้นอะไรมากมันจะต้องมีต้องเป็นนี่นั่นโน่นเพราะงั้นถ้าไปเน้นจุดนั้นแล้วมันจะสร้างภาระกับตัวเอง พอสร้างแล้วอันนี้ไม่มีใครอยู่แล้วไม่มีใครเฝ้าแล้วเป็นเรื่องห่วงเรื่องห่วงอีก เดือดร้อนกันไปกันมา ทำให้มันไร้ร่องรอยเยอะๆไม่ผูกมัดไม่ยึดติดนะถ้ามันคนมันเยอะก็สร้างกันมาใหญ่นะก็ไม่เป็นไรเพราะเขาจะช่วยกันดูแลเอง เขาจะช่วยกันรักษาเอง เขาจะช่วยกันปัดกวาดเอง เช็ดถูเอง ไม่ใช่ว่าตัวเองมีไม่มีไม่เท่าไหร่เงี้ยสร้างซะใหญ่โตอ้าว
แต่ว่าตอนนี้เอ่อค่าน้ำค่าไฟนี้ลูกชายของท่านวิชัยเป็นคนจ่าย ตลอ
อืม
แล้วอาหารการกินก็จะมี เจ้าของภัตตาคารที่เป็นคนไทย
อืม
คอยคอยปรุงให้
คือทุกอย่างมันต้องรู้ว่ามีฐานที่เขา support ช่วยกัน เราจะทำอะไรก็ตามนั้น <coughs> ถ้าคนเยอะก็ทำใหญ่ได้เดี๋ยวเขาจะช่วยรักษาเอง ให้อยู่ คนอยู่เขาเป็นเขาก็ต้องดูแลกันเองเพราะเขาอยู่ประจำ จะไปโยนให้คนที่ไปไปมามามารับผิดชอบมันก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่แน่นอน อืม คนทุกคนยังมีภาระอยู่ก็มุ่ง ไปที่ภาระตัวเอง นั้นหลักของการพึ่งตัวเองก็ดูที่ว่ากำลังตัวเองมีแค่ไหน ก็มันอยู่ได้ด้วยกำลังตัวเองอย่างหลวงพ่อเนี่ยเรียอะไรก็ไม่เรียอะไรเห็นไหม ร้องขอก็ไม่ร้องขอมันมีแต่หน่วยงานมาขอหลวงพ่อตลอด <laughs> ไม่เคยเลยเอาเงินส่วนกลางของหลวงของ สมาคมของสำนักพุทธเลยมาใช้กรมศาสนาไม่ไม่เคยเลย สักบาทเดียวแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ทำพายาไม่เคยขอเลย คือคิดอย่างเดียวของส่วนกลางนั้นไม่ขอแตะเลยคือไม่ได้อยากใช้เลยของส่วนกลางของประเทศชาติ ไม่ได้มีความอยากจะใช้เลยไม่ไม่อยากจะแตะเลย มันเหมือนของส่วนกลางก็ให้ส่วนกลางเอาไปใช้กันอะไรอย่างนี้ ไม่มีความคิดที่จะขอมาเลย แล้วมาพึ่ง ตัวเองอะไรอย่างนี้ ทุกเรื่องไปแม้ที่นี่ก็เหมือนกันเป็นระบบพึ่งตัวเอง เดิมทั้งนั้น เมื่อเช้านี้ <coughs> พระระบายวิบากตัวเองออกองค์นั้นน่ะ รู้รู้นี่รู้นี่ตัวรู้ล้วนๆเลย มันอยู่กับท่านมันมันปิดไม่อยู่มันฟุ้ง แล้วระบบแบบนี้ จะจบได้ยังไงด้วยการถาม ถามตัวเริ่ม มาเช้าก็เลย ถามเลยนี่ และอะไรที่ไปเคยรู้เนี่ย หยุดเลย ต้องใช้วิธีถามไอ้พวกปัญญาเยอะเนี่ยอย่าไปตอบตามปัญญา
ถามย้อนกลับ
ให้ถามย้อนกลับมาหาตัวตัวค่อยเริ่ม
ตัวไป ไปเริ่ม
จำข้อนี้เอาไว้ เพราะมันกำลังวนกับตัวค่อยเริ่มของมันแล้วมันออฟไซด์ไปไกลแล้วไงไปเรื่อยๆแล้วไง นี่นั่นนู่นรู้นั่นรู้มันจะพร้อมกันได้ไงมึงพร้อมกันไม่ได้ถ้ามันไปยังไปรู้อยู่เนี่ย มันจะที่มันพร้อมกันได้เนี่ยมันไม่ใช่การรู้พร้อมต้องฟังดีๆนะ มันมันกำลังมีปัญหาเรื่องคำว่าพร้อมกันเนี่ยเอ๊ะมันจะพร้อมกันยังไง เนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันได้ยังไง แต่นั้นก็ต้องจี้ย้อนถามไปที่ตัวเริ่ม
พอเริ่มปุ๊บไม่เพราะ
แล้วอะไรตัวอะไรที่ไปรู้ ตัวนี้ ต้องตรัสรู้ตัวนี้ ไม่ใช่ไปรู้รู้รู้นะตัวปรุงแต่งไอ้อย่างนี้มันได้ทีละม่องสองม่องทีละอย่างสองอย่างมันพร้อมกันไม่ได้ตัวเขารู้ สิ่งที่มันพร้อมกันได้เนี่ยมันคือว่างล้างพร้อมกันมันไม่ใช่ตัวรู้พร้อมกันหรือตัวเห็นพร้อมกันหรือตัวเข้าใจพร้อมกันมันคือว่างล้างพร้อมกันนี่คำว่าพร้อมกันมันแค่ความดำริ ทุกอย่างคำว่าทุกอย่างอย่างนี้มันก็คือพร้อมกันละ คำว่าทุกอย่างมันแค่ดำริ คำว่าทุกอย่างมันคืออะไร ก็ไม่ ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวขึ้น มันมีตัวให้เริ่มเยอะไปหมด ดังนั้นวิธีแก้ สมุทัยพวกนี้ทั้งหลายก็คือต้องย้อนกลับไปที่ตัวเริ่มเขาทุกครั้งเขาเริ่มตัวไหน มันก็ต้องอะไรไปต้อง อะไรที่ไปต้อง อะไรที่ไปคอยมันจะต้องอะไรที่ไปคอยต้อง มันจะมีแต่ตัวใครเริ่มมันเป็นนั่นแหละคือสมุทัยเป็นซ้อนสร้างตัวเริ่มขึ้น แล้วก็ต้องถามย้อนกลับมาหาตัวเริ่ม แล้วพวกนี้จะตรัสรู้ตามแบบนี้ ที่แอบฟังอยู่เงี้ยก็ตรัสรู้ตามมันก็ภาษาลิบุตร ฟังตรงไม่ตรัสรู้ตามไปถวายงานพระอยู่เบื้องหลัง ต้องฟังที่ท่านสอนแล้วไปตรัสรู้ตามมันเฉลียวขึ้นเอง
เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจมาก
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเอา นิพพานก็ไม่มีตัวใครเริ่มในสรรพสัตว์นี้เราก็เลยต้อง อุปโลก เพื่อล้างอุปโลก
ใช่
ล้างตัวใครเริ่มครับ
เพราะ เพราะการอุปโลกมันก็เป็นตัวใครเริ่มแต่มันเป็นตัวใครเริ่มที่ล้างตัวใครเริ่มไง
ใช่ ที่ล้างตัวใครเริ่มครับ
แล้วมันจะไม่บานปลาย มันจะไม่บานปลายมันจะไม่เอาไปกลายเป็นสังสารวัฏ มันเป็นตัวเริ่มที่ล้างตัวเริ่มเองนี่มหากรุณาอุปโลกล้างอุปโลกเองบัญญัติล้างบัญญัติเอง พอสังสารวัฏได้ฟังอย่างนั้นมันก็
เฉลี่ยล้างตัว
จบจบตามนั้นยุติตามนั้น
ห้ามตัวใครเริ่มก็ไม่ได้ ก็เลยต้อง
ต้องฟัง
อุปโลกล้าง
ต้องฟัง ว่าท่านมีวิธีการยังไง
ถ้าหากการนิพพานเริ่มล้วนไม่ต้องคอยเริ่มอะไรเลย ปวดไม่เป็น ไม่รู้จะปวดยังไงไม่รู้จะเริ่มปวดยังไง
เวลาจัดงานอบรมปฏิบัติธรรม ก็ต้องตื่น ตีสามตีสี่ก็ต้อง control งาน พามันอยู่พามันกินพามันเดินพามันนั่นมันนี่ เวลานั้นแบบนั้นเวลานี้แบบนี้ มันก็เมื่อยไปด้วยกันหมด เจ็ดวัน เมื่อยไปด้วยกัน ปล่อยให้คนทนเองก็ไม่ได้กัน รออยู่แต่องค์เดียวองค์เดียว เลิกเลย มันดูดีหมดกันทุกอย่างมันก็ดูดีหมด แต่มันไม่นอกเหนือดี อย่างนี้แล้วมันจะตื่นตอนไหนก็ตื่นกันไปไปเดินตอนไหนก็เดินไป เดินนึกกันเองตื่นกันเองอะไรเงี้ยเออดีเลยนะบริหารกันเอง ท่านก็แค่มาเดินตามร่องหน่อยสักหน่อยนึงตรงนี้เช้าเย็นกลางวันกลางวันบ้างโอเคละ วันหนึ่งเราก็มาเดินกลั่นกรอง มาหากรุณากันอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนย่อยบ้างส่วนรวมบ้างอย่างนี้เคลื่อนไหว อยากให้เยื่นเคลื่อนไหวมันจะไม่ตกผลึกไม่จมปลักไม่แช่ไม่นอนอยู่ มันจะกลายเป็นตื่นทิ้งตื่นให้โพล่งทิ้งโพล่งให้ ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาให้มันจะง่ายขึ้น เดินกัน ฟังอะไรไปมันก็ง่ายขึ้น แปลฝลิงฟังดิโอ้บื้อ ลุยทำงานนี่ไม่ต้องแต่งตั้งหรอกเออ ต้องให้แต่งตั้งไม่ทูตอ่ะ แล้วต่อไปอยู่นิ่งๆกันไม่ได้เลย มันจะบอกตัวเองเอง <laughs> เดี๋ยวอะไรมันจะถามหาเรื่อยนะนิสัยเก่าตัวแช่ตัวซึมทรงนิวงนิวรณ์เวทนาที่มันเคย สร้างโรงงานผลิตเอาไว้เยอะวิบากเวทนานิวรณ์มัน ออนไลน์ จะ เป็นคำตอบให้ นิ่งไม่ได้นะเฉยไม่ได้
เราก็ใช้ทุกอย่างไปเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อืม ทุกอย่างเป็นเบสิก ของมหากรุณา ไม่เกี่ยวก็ต้องไม่ต้องไปไม่เกี่ยวก็ตั้งไม่ตั้งไปทุกอย่าง <laughs> เออ ดีขึ้นไอ้กุ้ง ไอ้กุ้งมาวันแรกนี่โอ้มันเอาอะไรมาแบบ มันแก่มันรู้กี่ร้อยปีเลย นี่ก็เราศึกษาที่มัน มันไปตั้งตั้งบอกตั้งไอ้นั่นก็ตั้งไอ้นี่ก็ตั้ง เอาไงวะ ไม่เกี่ยวก็ตั้งไม่ตั้งไปทุกอย่างคำว่าทุกอย่างเป็นเบสิกเพราะมันทันทีเลย มันจะกลายเป็นบานทิ้งบาน เดี๋ยวนั้นแหละสลัดออกเลย ไม่เกี่ยวก็ต้องไม่ต้องไปไม่เกี่ยวก็ตั้งไม่ตั้งไปเรียบร้อยไม่มีอะไรกดทับอะไร ไม่มีอะไรกดทับอะไรจิตมันจะไม่มีอะไรกดทับอะไร ทุกอย่างเนี่ยมันเปิดทั้งหมด มันเปิดให้ทั้งหมดเบสิกตรงนี้เลย เบสิกแห่งความการดำริ เบสิกแห่งมหากรุณา เวลาสรุปไปก็ง่ายขึ้นพร้อมกันหมดทีเดียว พอไม่เกี่ยวก็ตั้งไม่ตั้งโอ้โห เห็นไหม ไม่เกี่ยวก็ต้องไม่ตั้งอะไรมันก็ล้างตัวไปคอยปฏิบัติให้เออมันยุติตัวไปคอยเจริญให้นั่นแหละ ตัวตัณหานั่นน่ะคือตัวที่มันไปเจริญแล้วตัณหามันปฏิบัติตัวมันเอง ตั้งหลุดตั้งพ้น ตั้งที่จะหลุดตั้งที่จะพ้นตั้งที่จะหมด จากกรรมจากวิบากตั้งที่จะหมดจากกิเลสตั้งทั้งนั้นเลย พอตั้งปั๊บก็ตึงปุ๊บ ตั้งปุ๊บก็ตึงปั๊บ สมุทัย พอตั้งปั๊บมันเป็นสมุทัยในตัวตั้ง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตั้งไม่ตั้งมันก็เลยไม่เป็นสมุทัยไปเอง ไม่เป็นตัวเหตุไปเองไม่เป็นตัวค่อยเริ่มค่อยจบไปเอง เรียบร้อยเลย ทุกอย่างเหมือนเดิม ทุกอย่างทุกอย่างเหมือนเดิม เป็นเบสิกของดำริ ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวทุกอย่าง มันก็มันก็จะหมดตัวเอาหมดตัวไม่เอา หมดตัวไปค่อยเอาหมดตัวไปค่อยไม่เอาไปเอง นั่นแหละมันจะหมดตัวไปค่อยยึดหมดตัวไปค่อยไม่ยึดไปเอง ทุกอย่างก็ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว